นายสุประชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดการอบรมหลักสูตร การให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ฉบับผู้บริหารในยุคดิจิทัล เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านทักษะการพูด บุคลิกภาพ การใช้น้ำเสียง และท่าทางการสื่อสาร เพื่อดึงดูดความสนใจ รวมถึงเทคนิคการนำเสนอ การจับประเด็นเนื้อหา วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้เกิดการสื่อสารแบบมีทิศทาง เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์การสื่อสารกับประชาชน และสื่อมวลชนได้อย่างมืออาชีพ ทั้งในรูปแบบสื่อออนไลน์และออฟไลน์ สอดคล้องกับการสื่อสารในยุคดิจิทัล โดยมีวิทยากรจากเครือเนชั่นมาร่วมให้ความรู้ และคำแนะนำแก่คณะผู้บริหารของ PEA ทั้งนี้การสื่อสารและชี้แจงข้อมูลข่าวสารในประเด็นต่างๆผ่านสื่อมวลชน หรือช่องทางการสื่อสารอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมายขององค์กร ถือเป็นหัวใจสำคัญของ PEA เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ